เมนูแหนมย่างนะครับ อยู่กับผมสองคนเว้นกับบิ๊ก นี่ฮะ
ปาก
แหนมย่างในกระทะ
นี่คือแหนมย่างในกระทะ
คู่กับเมนูส้มตำ
คู่กับเมนูส้มตำเราจะไปดูส้มตำกันนะครับ นี่ครับตำแล้วครับ นั่นก็แตงนี่คือแหนมครับ
ขอบคุณครับย่าเก่งด้วย
ดูหน่อย
โอเค
และพวกผมทำเตายากัน
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ อาทายแหนม แหนมย่างส้มตำ โอเค ทวด เมนูของทวด แหนมย่าเก่งขอบคุณครับ อร่อยไหม เด็กๆเดี๋ยวย่าตำให้ มีข้าวเหนียว ทวดกินกับข้าวเหนียวเรานึ่งข้าวเหนียวกัน
นี่ข้าวเหนียว
โอเคครับ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เมนู ส้มตำ
ข้าวเหนียว
เด่นสุดคือ
แหนม
แหนมย่างในกระทะของย่าเก่งขอบคุณครับ มีเส้นแต่ลวกไม่ทันทวดออกมาก่อนทวดก็ได้ส้มตำข้าวเหนียวส้มตำพอดีขอบคุณค่ะ อยู่ได้ไหมเนี่ยสู้ๆบิ๊กครับ
ครับครับ
สู้ก่อน สู้ไปด้วยกันนะครับ ทำดีๆ โอเคเนาะเดี๋ยวจะพาไปหาเก็บฟืน สู่วิถีดั้งเดิมแล้วนะมีอะไรก็กิน มีอะไรก็กิน
มีเตาไล่ยุงด้วย
อ๋อมีเตาไล่ยุงโอเคเราทำเอาเองเผาอะไรนะเปลือกส้มโอเนาะเปลือกส้มโอตากแห้งแล้วเราก็เอาปี๊บเล็กมาทำเนาะ เอาปี๊บเล็กมาผ่า ปี๊บแล้วก็ทำโอ้ไหนแหนมน่ากินจังเลย
เอ็ม
ทวดก็กินเนี่ยทวดกินกับแหนมเคี้ยวได้ไหมแม่ เออนี่นักเก่งเอาแหนมมาให้แม่บอกไม่เจอเลยเนาะคิดถึงบ่ โอเค แค่นี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะเมนูแหนม เจ้าคุณเก่งห่อใบตองย่างนะคะ หอมค่ะ ห่อใบตองย่าง ทำได้หลายแบบ ก็จะแล้วแต่นะคะ ไข่เจียวแหนม ข้าวผัดแหนม แหนมย่าง อาจจะย่างในกระทะก็ได้ค่ะไฟอ่อนๆก็อันนี้ก็ห่อใบตองย่างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจ้าคุณเก่งแหนมนะคะขอบคุณค่ะ